สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับแกลบดำนะคะ หรือขี้เถ้าดำนั่นเอง แกลบดำก็คือ แกลบดิบนะคะนำมาเผาโดยใช้ความร้อนประมาณต่ำกว่า 1,200 องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะทำให้แกลบของเราดำสนิทแบบนี้นะคะ จริงๆ แกลบดำมีประโยชน์หลายอย่างด้านการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะการปักชำ การปักชำโดยการใช้แกลบดำก็จะทำให้ได้ต้นไม้ที่งอกเร็วนะคะ แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็แกลบดำมีประโยชน์หลากหลายมากมายหลายอย่างนะคะนำมาเป็นส่วนผสมของดินปลูกก็ได้ อย่างประโยชน์แกลบดำข้อแรกก็คือในการขยายพันธุ์หัวนะคะ อันนี้เป็นต้นเผือกนะคะ หน่อเผือก ที่เราแกะหัวเล็กๆมาทำมาอนุบาลไว้ในเข่งนะคะ โดยใช้แกลบดำล้วนในการปลูกนะคะ อนุบาลไว้จนกว่าจะเป็นต้นขนาดเล็กเราก็เอาไปลงปลูก วิธีการอนุบาลก็คือวางหัวบนขี้เถ้าดำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หมั่นรดน้ำบ่อยๆ ก็จะทำให้หัวเผือกของเรานะคะ เจริญเติบโตได้เร็วได้ไวทันปลูก ก็เป็นการอนุบาลหัวล่อราก ให้หัวเจริญเติบโตได้ไว อย่างที่สองก็คือการปักชำกิ่งต่างๆนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นกิ่งฤาษีผสมนะคะ ที่เราตัดมาชำแล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตของรากของเขาได้เป็นอย่างดี อย่างที่สามก็คือการผ่าหัวบัวดิน การขยายไม้หัวนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการชำก็คือการขยายหัวก็คือขี้เถ้าดำล้วนนะคะ เพราะขี้เถ้าดำนอกจากจะทำให้หัวไม่เน่าเลยนะคะ เป็นตัวที่เก็บความชื้นได้ดีนะคะ แทนพีทมอสได้ค่อนข้างจะดีมาก ถึงแม้ว่าสารอาหารจะมีไม่มาก แต่สำหรับการเรื่องพาหัวนี้ดีที่สุดค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ